ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ อืม อ่า มี เอฟ ซี ส่ง น้ำพริกให้ยายบ่ยายเปิดดูคือน้ำพริกนะคะ จากเมืองพิษณุโลกว่าซั่นวะ เออ ส่งให้ป้าจำลองบ้านกกอกนะคะ อ่าชื่ออะไรนี่ค่ะ อ่านค่ะนี่ชื่ออะไร คุณรอบอกคุณเผือก ผู้ส่งคุณคุณเผือกเนาะคุณกาเผือกบอก คือใครไม่ทราบค่ะ กาเผือก เมืองจังหวัดพิษณุโลกเด้อนี่ ส่งให้ยายเลยอ่า เปิดดูข้างในแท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 น อ่า เปิดดูแล้วข้างใน เปิดดูข้างในก็เป็นน้ำพริก โอ้ น้ำพริกอีหยังเนาะ แล้วก็แคบหมูอะ <laughs> น่ารัก น่ารักมากค่ะเห็ดตะเอแต่แอะอยู่ค่ะ ยายได้รับแล้วเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ ที่ส่ง น้ำพริกมาให้คุณยายค่ะคุยทุกทุด อืม ขอบคุณค่ะ ยายได้รับเด้อ น้ำพริกนะคะ สามกระปุก รวมทั้งอ่า แคบหมูด้วยค่ะ แคบหมูใช่ไหม น่ารักเห็ดตะเอแต่แอะอยู่ค่ะ ขอบคุณผู้ส่งเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้ชาติหน้า ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อ่า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ยายได้รับแล้วเด้อ ยายได้รับแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ จะได้กินน้ำพริกอร่อยอร่อยกันนะคะ ครอบครัวยายก็ขออวยพรให้ ครอบครัวเจ้าจง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อ ขอบคุณจ้า